สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชมีโชค9ชั้น เป็นด่างเขียวนะคะ ด่างเขียวส้มพีชนะคะ มาแบ่งปัน นุชอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่า พอเวลาที่สีเข้าของน้องแล้วนะคะ สีของน้องจะสวยแบบนี้เลยต้นนี้คือโชว์นะคะ ต้นนี้คือโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะว่า พอเวลาที่สีเข้าแล้วจะสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ยังสียังเข้าไม่เยอะเต็มที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ดูใบก่อนๆนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้เลย บางใบก็คือไม่เข้าด่างเลยนะคะ บางใบก็ไม่ด่างเลย บางใบก็จะเป็นด่างแบบนี้นะคะ ก็คือจะด่างน้อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เริ่มเปิดด่างมานะคะ เริ่มเปิดด่างเปิดสีมานะคะ พอสีเข้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น สีส้มพีชนะคะ ด่างเขียวส้มพีชนะคะ วันนี้นะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ก็คือน้องจะเป็นฟอร์มกอนะคะ ท่านผู้ชม น้องจะเป็นฟอร์มกอหนึ่งกระถางก็จะมีตั้งแต่2ต้นขึ้นไปนะคะ น้องก็จะแตกกอเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถ ถ้าระบบรากเขาเยอะนะคะ ลูกค้าก็สามารถแยกทำจำนวนได้เลยนะคะ คุ้มเลย และสีของน้องก็ดีนะคะ ด่างดีค่ะ ด่างดี สีดีนะคะ สีสวยไปอีกแบบเลยนะคะ ท่านผู้ชม ฟอร์มกอนะคะจากที่นุชเจอมานะคะ นุชก็จะเจอมา2รูปแบบแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ดำด่างนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ แต่ตัวนั้นนุชยังไม่ได้เปิดราคานะคะ เดี๋ยวเอาไว้อีกสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะเปิดราคาให้นะคะวันนี้นุชก็ขออนุญาตเปิดราคานะคะของ ด่างเขียวนะคะ ด่างเขียวส้มพีชนะคะ นุชมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่3กระถางนะคะท่านผู้ชม นุชมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่3กระถางนะคะ อันนี้ให้ราคาเบาๆ อันนี้ให้ราคาเบาๆอันนี้ให้ที่290ส่งฟรีนะคะ กระถางที่1นะคะ กระถางที่1ก็เป็นฟอร์มกอทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ให้ที่290ส่งฟรีนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ใบของเขาก็จะมาแปลกหน่อยนะคะ ก็คือจะมา อ้วนกลมนะคะ ใบจะมาอ้วนกลม อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3ต้นนะคะ แล้วก็จะมีใบเรียวยาวด้วย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้สีเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้สีเข้าแล้ว ต้นนี้สีเข้าเป็นโทนม่วงนะคะ เข้าแล้ว ต้นนี้แปลก ต้นนี้มาแปลกค่ะ ก็คือสีของน้องมาเข้าเป็นสีม่วงนะคะ ม่วง ต้นนี้ก็มีติดม่วงนะคะ ต้นนี้อยู่ที่390ส่งฟรีนะคะ
คลิป
390ส่งฟรี มาฟอร์มนี้เหมือนกัน ฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ
11นะคะ
วันนี้ก็นุชก็ให้พิเศษเหมือนกันให้ที่390ส่งฟรีนะคะ อันนี้ กระถาง8นิ้วเลย ตัวนี้ก็จะฟอร์มกอเยอะนะคะ ชอบกระถางไหนนะคะ ก็แจ้งนุชได้ค่ะกระถางที่1นะคะ กระถางที่2และกระถางที่3นะคะ สนใจกระถางไหนก็แจ้งนุชได้ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้ค่ะ nut240825 ค่ะ โตมาสวยแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนก็จะมีต้นพี่ให้ได้รับชมกันนะคะว่าพอเวลาโตมาแล้วน้องจะสวยแบบนี้เลย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะนุชฝากไปด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ